สวัสดีครับผม ผมช่างบุญแกะสลักนะครับผม วันนี้นะครับผมมีผลงานนะครับ องค์พระสิงห์เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับผม หน้าตักห้านิ้วนะครับ หินขาวกรีดนะครับ มาเปิดให้ทุกท่านได้บูชานะครับ ในราคาสุดแสนจะพิเศษนะครับ ห้าพัน บาทนะครับผม ห้าพัน บาทพร้อมส่งให้เลยนะครับ เรามีองค์พระแล้วนะครับ แกะสลักเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มีจำนวนอยู่ไม่กี่องค์นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถจองได้นะครับผม จองเข้ามาได้นะครับ ถ้าจองเยอะนะครับ เรามีส่วนลดให้นะครับผม องค์ละ ห้าพัน บาทนะครับ องค์พระแกะสลักจากหินขาวกรีดนะครับผม ผมจะหมุนองค์พระให้ทุกท่านได้รับชมใกล้ๆนะครับผม พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนนะครับ เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ หน้าตักห้านิ้วนะครับผม สวยงามมากๆครับผมครับ แกะสลักอย่างละเอียดนะครับผม งดงามมากให้ทุกท่านได้รับชมแบบใกล้ๆนะครับผม นะครับ นะครับพระพักตร์นะครับ ละเอียดมากครับผม นะครับ องค์พระนะครับ มีขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับผม เป็นไซส์บูชาทั่วไปนะครับผม เป็นไซส์ที่นิยมนะครับห้านิ้วนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ งดงามครับ แกะสลักจากหินขาวกรีดนะครับ หินขาวสวยไม่มีตำหนินะครับ เป็นหินนะครับ หินแท้ๆนะครับผม เนื้อนะครับ เนื้อตันมากนะครับผม เนื้อแน่นเนื้อตันนะครับผม เนื้อแน่นมากนะครับ สวยมากนะครับผม เนื้อขาวสวยนะครับ ละมุนละไมมากครับ หน้าตักห้านิ้วนะครับ ราคา ห้าพัน บาทนะครับผม วันนี้ผมมาเปิดราคาให้ทุกท่านรับชมแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับผม องค์พระห้านิ้วนะครับ ห้าพัน บาทนะครับผม ถ้าสั่งเยอะๆนะครับ หรือว่าสั่งจองเยอะๆนะครับ สามารถที่จะลดได้อีกนะครับผม แต่ราคานี้เป็นราคามาตรฐานนะครับผม ราคา ห้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งองค์ ห้าพัน บาทนะครับ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนนะครับผม เชียงแสนสิงห์หนึ่ง หน้าตักห้านิ้วนะครับ หินขาวนะครับผม ครับ ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมแบบใกล้ๆนะครับ วันนี้มาเปิดนะครับ เปิดวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไม่มีการแต่งภาพแต่งสีนะครับผม องค์พระนะครับ สวยงามจริงๆครับทุกท่านนะครับ หน้าตักห้านิ้วนะครับ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนนะครับ หน้าตักห้านิ้วนะครับ แกะละเอียดมากนะครับผม ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้คุยกันก่อนได้นะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สาม สาม หก แปด นะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สาม สาม หก แปด ครับผม งดงามมากนะครับ องค์พระนะครับ ยิ้มหวานนะครับ อวบอิ่มนะครับ ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับผม ยุคต้นนะครับ พระสิงห์หนึ่งนะครับ เป็นยุคต้นๆของศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ประเทศของเรานะครับ ก็ ก้าวมาสู่ จากโรงหล่อพระนะครับ ก็ก้าวมาสู่ขั้นเทคนิคการแกะสลักได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ พระในเมืองไทยของเรานะครับ เป็นพระหินแกะสลัก เริ่มมีเยอะมากๆแล้วนะครับผมนะครับกำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ อย่างแพร่หลายนะครับ พระหินแกะสลักนะครับ งดงามไม่แพ้เนื้อสำริดนะครับ ไม่แพ้เนื้อทองเหลืองนะครับ งดงามมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นหินแท้หินธรรมชาตินะครับ เนื้อองค์พระโอ้เย็นมากเลยนะครับ ผมเนื้อมีความเย็นนะครับผม นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมช่างบุญนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สาม สาม หก แปด นะครับ องค์พระห้านิ้วนะครับ หินขาวกรีดนะครับ ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผมจะเข้าไปอยู่หลังกล้องนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านได้รับชม ใกล้ๆนะครับผม เนื้อขาวสวยมากครับทุกท่าน ว้าว สวยมากๆเลย นะครับ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งองค์ ห้าพัน บาทนะครับผม หน้าตัก ห้า นิ้วนะครับ เป็นพระไซส์บูชานะครับ ท่านสามารถสั่งไปเป็นของขวัญนะครับ เป็นของขวัญที่ระลึก เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ สั่งไปถวายพระนะครับ สั่งไปถวายวัดนะครับผม หรือ ทางทางวัดนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะมีราคาพิเศษให้นะครับ เพื่อให้ให้คณะศิษยานุศิษย์นะครับ ได้บูชานะครับผม เป็นของขวัญที่ระลึกให้แก่ญาติโยมนะครับผม สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมช่างบุญนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สาม สาม หก แปด นะครับผม ไม่เอาไม่ว่านะครับผมเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับผม สวัสดีครับ